อ่ะทีนี้ ก็ถามว่าเราสามารถหาเวกเตอร์ลัพธ์ได้อย่างไร เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือสมการ square root เมื่อกี้ตัวเนี้ยที่จะบอกว่าเอาค่าในแนวแกน x กำลังสอง บวกกับค่าแนวแกน y ยกกำลังสอง เนี่ยค่ะนี่คือค่าของเวกเตอร์ลัพธ์แกน y แกน x ก็คืออะไรก็ได้อาจารย์ไม่ได้ระบุว่ามันต้องเป็นความเร็วต้องเป็น แรงต้องเป็นอะไรนะคะอาจารย์ก็เลยมองว่าเอาตรงตัว x อะค่ะมายกกำลังสอง แล้วก็เอาแรงที่อยู่ในแนวแกน y มายกกำลังสอง หรือจะเป็นความเร็วก็ได้อะไรก็ได้ที่อยู่ในแนวแกน y มายกกำลังสองแล้วแต่โจทย์นะคะ อ่ะ คือไอ้ทฤษฎีนี้นะที่เราใช้อยู่เนี่ยเราเรียกมันว่าทฤษฎีพีทาโกรัส นะคะก็คือเป็นอย่างนี้
แผนที่ห้า
เป็นอย่างนี้นะโอ้ยขอโทษขอโทษ ไม่วาดดีกว่า วาดละเอียงอ่ะ ดูโจทย์ดีกว่าเขาบอกว่าชายคนหนึ่งเดินเป็นระยะทาง120กิโลเมตร ไปในทิศตะวันออก เราก็วาดเลยวาดเอาที่เขาเขียนเอาภาษาเขียนเนี่ยมาทำเป็นรูป นะคะชายคนหนึ่งเดินเป็นระยะทาง120กิโลเมตรในทิศตะวันออกทำยังไง ตะวันออกอยู่ไหน120อาจารย์ก็วาด สมมุติว่ามันตรงนะคะสมมติว่ามันตรง นี่เนาะทิศตะวันออก ระยะทางตรงนี้เวกเตอร์ตรงนี้ยาว120กิโลเมตร และจากนั้น เดินทางต่ออีก160กิโลเมตร ไปทางทิศเหนือขึ้นละ เดินต่อไป อีก160กิโลเมตร ให้หาการกระจัดของชายคนนี้ คำว่าการกระจัดก็หมายถึงผลรวมของเวกเตอร์เลยอะค่ะมันเป็นเวกเตอร์ลัพธ์อาจารย์จะมีการพูดเวกเตอร์ลัพธ์ผลรวมเวกเตอร์การกระจัด มันคือตัวเดียวกันนะคะมันคือการรวมเวกเตอร์ของระยะทางอันนี้ นะคะว่าเนี่ย คนนี้เดินไป120แล้วก็เดินต่อไป160สุดท้ายแล้วอ่ะ การกระจัดเขาว่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราจำได้การกระจัดคือจากจุดเริ่มต้น ชี้ตรงไปหา จุดสุดท้าย มันคือด้านนี้อาจารย์ให้เป็นด้าน R แล้วกัน เห็นไหมคะ อ่ะทีนี้ ดูของอาจารย์ประกอบกับในสไลด์ไปนะ ในสไลด์ในชีตนะคะมันก็จะคล้ายกันนะแต่ว่าอันนี้จะง่ายกว่า อาจจะเขียนกำกับไปด้วยก็ได้นะคะ อ่ะตอนนี้ เราต้องการหาไอเนี่ย R นะคะว่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ระยะตรงเนี้ยว่าเท่าไหร่ วิธีการทำยังไงให้ใช้พีทาโกรัสเข้ามาช่วย อาจารย์ก็บอก R เท่ากับดูตัวนี้เห็นปะเนี่ยด้านแกน x กำลังสอง แกน x คือค่าอะไรคะ ถ้าเรามองอันนี้คือ120กำลังสองบวกกับ160กำลังสอง
120
square root แล้วก็กดเครื่องเลข ได้เท่าไหร่
200
200ครับอาจารย์
ได้200ใช่ไหมคะ200ตามสไลด์เลยเนาะ200ตามชีตเลยก็ถ้าชีตผิดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องคิดครับอาจารย์มีชิดให้ตอบแล้วครับ
ลองต้องลองอันนี้ถ้าเราคุ้นกับการกดอยู่แล้วก็โอเคนะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบ ไม่ค่อยได้กดเครื่องเลขบ่อยอะไรเงี้ยก็ฝึกไว้ก็ดีนะเพราะว่ามันจะเสียเวลามากเลยเวลาเราทำข้อสอบ แล้วเราจะกดไม่ถูกนะคะ ส่วนใหญ่เราใช้เครื่องคิดเลขตัวนี้ไหม แบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับ
เราอันนี้คือเราเรียนตรงนี้มันเป็นแค่แบบตัวพื้นฐาน ยิ่งเราไปเจอในคณะเราเองอะค่ะเวลาเราปีสูงๆขึ้นไปเราไปเจอตัวในคณะน่ะ มันยิ่งต้องใช้เครื่องคิดเลขที่มันมีคอร์สมีสายเนี่ยมันจะสะดวก ต่อการคำนวณของเรานะคะ อาชีวนามัยก็เหมือนกันนะ อันนี้ได้200หน่วยเป็นเมตรเนาะเอ้ยกิโลเมตรเนาะกิโลเมตร นะ ทีนี้ อันเนี้ยถ้าเราพูดในแง่ของการกระจัดจำได้ไหมคะว่าการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์เนาะ ทีเนี้ยพอเป็นปริมาณเวกเตอร์เนี่ย เราตอบแค่เนี้ย ถือว่าไม่สมบูรณ์ เราต้องรู้ด้วยว่ามันไปทิศไหน ใช่ไหมคะโดยมุมเท่าไหร่ ทีนี้ ทิศเนี่ยเราพอจะมองออกอยู่แล้วแหละ ว่าไอเนี่ยมันเรียกทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใช่ไหมคะเฉียงเฉียงแบบนี้มันเรียกตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
นะคะทีนี้เรารู้แล้วมันคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือแต่ว่า ดูรูปนี้ก่อนเดี๋ยวนะมันเป็นสไลด์ มันมีเฉลยอยู่เดิมแต่อาจารย์เขียนไม่ได้ดูเฉลย ไปหน้านี้เลย อย่างเงี้ยคือเรารู้แล้วแหละว่าคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ว่าตะวันออกเฉียงเหนือของแต่ละคนน่ะบางทีมันก็มีหลายเส้นใช่ไหมคะตะวันออกเฉียงเหนือ เนี่ยเส้นนี้ก็ใช่ อันนี้ก็เรียกตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนเดิม จะเอียงแค่ไหนก็เรียกตะวันออกเฉียงเหนืออีกแล้วเนี่ยที่ไม่ใช่ออกไม่ใช่เหนือฉันเรียกตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนั่นแหละใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่ามันคือตะวันออกเฉียงเหนือเส้นไหนกันแน่ มันต้องวัดมุมขึ้นไปเนี่ยเท่าไหร่เหรอใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็จะมีวิธีการในการหามุมอีกนะคะ ในการหามุมหายังไงลองไปดู อันนี้เราได้อยู่แล้วเนาะพวกดูทิศนะคะ คือสไลด์หน้านี้เป็นเรื่องของการดูทิศเฉยๆว่า ฝั่งไหนเรียกออกเฉียงเหนือออกเฉียงใต้อะไรตกเฉียงใต้นะคะ ทีนี้ในการที่เราจะหาทิศ ในการหาทิศเราจะใช้ตัว tangent ก็คือ tan เข้ามาช่วยนะคะ tan theta เราจำเรื่องของ มันจะมีความสัมพันธ์ของ sin cos tan ที่ของ sin
ชิดชา
จะเป็น
ชิดชา
ข้ามฉากนี้เนาะ
ลงฉากชิดฉาก
ใช่ค่ะก็คือเราก็จะเรียนกันมาตั้งแต่แรก แล้วก็ชิดฉาก
ข้ามฉาก
ของ tan จะเป็นอะไรคะ
ข้ามชิด
ข้ามชิด เราจะใช้ตัวนี้ มาหา มุม นะคะ ทีนี้ลองเขียนก่อน tan เซตา ถ้าเรามองรูปนี้ ตรงนี้คือมุมที่เราต้องการจะหา ใช่ไหมคะส่วนด้านเนี้ยไอ้ที่เขาเดินมา120แล้วก็เดินต่อด้านนี้คือด้านฉากเนาะ ทีนี้ด้านข้าม คำว่าข้ามตัวนี้มันคือข้ามมุม ข้ามมุมตรงไหนคือด้านข้ามมุม ฝั่งนี้
160
ใช่คือ160อาจารย์เขียน160แล้วก็ด้านชิดมันคือด้านชิดมุมอันไหนชิดมุมที่สุด อันนี้ก็ชิดแต่เอาจริงๆอะเนาะอันนี้ก็ชิดนะถ้าจะว่างั้นใช่ไหม แต่อันเนี้ยเขาจะไม่มองว่าด้านชิดเขาจะมองว่ามันคือด้านข้ามฉาก มันคือด้านฉาก ด้านชิดมุมเขาจะมองเป็นเส้นล่างแทนโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือเท่าไหร่เอ่ย
120
120นะคะ ทีนี้อันนี้เราได้แล้วแหละแต่ว่า ตัวแทนเนี่ยเวลาหานะคะเราไม่ต้องมาดูข้ามมุมชิดมุมก็ได้เราไปดูว่ามันคือเอา แกน y หารแกน x อย่างนี้ไปเลย นะคะตลอด แล้วมุมที่ได้จะเป็นมุมที่วัดจากแกน x ขึ้นมา โอเคไหมคะ มุมที่ได้จะเป็นมุมที่วัดจากแกน x ขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเอา x หาร y ถ้าเมื่อไหร่เราไปเอา x หาร y มุมที่ได้จะต้องวัดจากแกน y ลงมา ไหมคะเพราะนั้นยึดอันเดียว ยึดแค่อันเดียวอ่ะเอาแค่ y หาร x แล้วตัวนี้เราจะใช้ไปถึงฟิสิกส์2นู่นละค่ะ
แทน
นะคะในการหาแรง ทีนี้ เราเอา y หาร x แหละ y หาร x ก็มาจากค่ามุมหารชิดเนาะ y ก็คือ160 x ก็คือ120ทีนี้ เราจะหาตัวนี้ก็ได้หรือเราจะทำ arc tan เลยก็ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ tan เซตาเราต้องการแค่เซตา เราก็จะได้ว่าเซตาเท่ากับ ย้ายมาฝั่งนี้มันจะเป็น arc tan tan -1ของ160หาร120นะคะ อันนี้เราก็กดเหมือนเดิม กดเลข ในเครื่องเลขเขาก็จะมีฟังก์ชันให้เลยเนาะ ได้มา 53.13 เพราะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า มันเอียงไอตะวันออกเฉียงเหนือเท่าไหร่ก็คือเอียงไปทำมุม 53.13 องศานะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือ ระยะกระจัดสมมติอาจารย์ว่ามันคือ r เนาะระยะกระจัดเท่ากับ200 เมตรเอ้ย200 กิโลเมตร ทำมุม 53.1 องศาในทิศตะวันออก เฉียงเหนือก็ได้เขียนก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะนี่คือตอบแบบสมบูรณ์แหละ คือหาทั้ง ขนาดมาให้ได้หาทิศมาให้ได้ก็หามุมมานะคะ ได้ไหม
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ประเด็นคือกดเครื่องคิดเลขไม่เป็นครับอาจารย์
แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันแป๊บนึงนะ มันจะมีตัวนี้ เนี่ย arc tan ใช่ไหมคะ มันจะมี tan อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี arc tan อยู่บนนี้ เวลาเราจะใช้ปุ๊บเมื่อกี้เราจะกด arc tan เราจะกด shift ตัวนี้ก่อนคือตัวไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านบนที่ไม่ใช่ปุ่มอะค่ะเนี่ยทุกอันเลย เราต้องกด shift ก่อน กด shift ปุ๊บ แล้วก็ไปกดที่ arc tan ตรงนี้ แล้วมันจะเป็น tan -1ให้เรา เห็นไหมคะ ใช่ไหม ก็คือแค่นี้เลย แล้วก็ของอาจารย์มันจะมีเศษส่วนตรงนี้ด้วยปุ๊บนี้เลย แล้วก็160แล้วกดลูกศรเลื่อนลงปุ๊บ120แล้วก็เลื่อนเหมือนคอมเลยแล้วก็วงเล็บ เท่ากับ นี่เสร็จเลย อันนี้มันจะมีเฉลยคือในเฉลยอ่ะมันอาจจะดูยากกว่าที่อาจารย์ทำพาทำนะ เพราะว่าเขาไปพูดถึงแบบข้ามฉากอะไรของเขาไปเรื่อยแต่จริงๆก็คือแค่นี้แหละเนี่ย เอา y หาร x ก็ได้คำตอบ เอาตัวนี้ไปคิดต่อเพราะว่าเขาคิดทีละขั้นเนาะ คือเขาได้มาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็มาคิด arc tan ของ 1.33 ซึ่งไอ้ 1.33 ก็มาจาก160หาร120เนี่ยแหละนะคะ คิดทีละ step ได้เหมือนกัน